ละค่ะกลับมา ทางด้านของประเด็นทางด้านของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะซึ่งเรื่องของการเมืองนั้นส่งผลต่อเศรษฐกิจอย่างไรกันบ้างศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์ประเมินเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงรอบด้านค่ะทั้งปัจจัยเรื่องของการเมืองเอลนิโยแล้วก็รวมถึงหนี้ครัวเรือนด้วยนะคะศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ออกบทวิเคราะห์เศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องและขยายตัวได้ดีกว่าช่วงครึ่งปีแรกโดยมีแรงหนุนภาคการท่องเที่ยวและการบริโภคภาคเอกชนส่วนการส่งออกคาดว่าจะทยอยฟื้นตัวดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังจากที่หดตัวต่อเนื่องในครึ่งปีแรกสำหรับปัจจัยเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยหลังจากนี้ก็มี หนึ่ง การจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่มีความไม่แน่นอนสูงซึ่งเป็นไปได้ที่จะล่าช้าถึงเดือนตุลาคมหลังพรรคก้าวไกลไม่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล สอง การกลับมาของเอลนิโยที่เห็นสัญญาณชัดเจนขึ้นจะสร้างความเสียหายต่อภาคเกษตรโดยข้อมูลน้ำฝนในเดือนมิถุนายนสะท้อนว่าพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกอาจประสบภาวะฝนแล้งรุนแรง สาม ปัญหาหนี้ครัวเรือนสูงโดยเฉพาะกลุ่มครัวเรือนรายได้น้อยที่ยังเปราะบางจากรายได้ไม่พอรายจ่ายและมีแนวโน้มจะเป็นเช่นนี้อีกนานอาจก่อหนี้เพิ่มเติมมากกว่ากลุ่มอื่น สี่ ภาคธุรกิจมีแนวโน้มฟื้นตัวแต่ความเปราะบางสูงขึ้นโดยคาดว่าปี หกหก บริษัทประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีความเสี่ยงเป็นบริษัทผีดิบเป็น zombie firms นะคะหรือสภาพธุรกิจโดยรวมของบริษัทที่อาการไม่ค่อยดีเหมือนกำลังเป็นซอมบี้ส่วนหนึ่งจากภาระดอกเบี้ยจ่ายที่สูงขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กและมาตรฐานการให้สินเชื่อธุรกิจของสถาบันการเงินที่เข้มงวดขึ้นส่วนทิศทางเงินบาทศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์มองว่าระยะเวลาการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นปัจจัยหลักที่กำหนดทิศทางเงินบาทโดยคาดว่าในช่วงปลายปีนี้เงินบาทจะกลับมาแข็งค่าที่ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ ถึง สามสิบสามจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐหลังสถานการณ์การเมืองชัดเจนขึ้น